สวัสดีค่ะพี่น้อง เมนูแซ่บคือเก่าพี่น้อง เมนูเด็ด ตำบักหุ่งใส่มะกอก กับยายทวดเด้อ คุณยายทวดยิ้มได้พี่น้องมื้อนี้พุ่นน่ะ ยายทวดก็มากินนำลูกนำหลานเด้อพี่น้อง บ่มากินกะอย่าดอกแล้วว่า <laughs> ยายทวด
มันเผ็ดอะฮะ
มันกินหน่อไม้พุ่น
ตำบักหุ่งมันเผ็ด
นะ
อันบาลีโพสต์ลง
ตูดไปหาเราได้ไหม
ของบาลีเลย
เอาตูดไปหาเราได้ไหม เออ
เล่นกันกับบาลี
ตูดไปหายายทวด
แสดงว่าบ่แม่น
บ่แม่นบาลีเป็นคนชวนไหน
เอาแมงวันลง นี่พากันกินเลย
กินหยัง
ฝูงบินต่ำบินลงมากิน
กินโลด
ถ้ารถบาลีชวน
มันลงก็มันตะ เอิ้นมาตอมมาจับเนื้อก็คือกันนั่นแหละนะ
สองกันแม่นบ่
เอ้า เผ็ดยังกินอยู่
โอ้ ก็อย่าเรา
เอาเรากินได้เลยหั่น แสดงว่าเรากินได้ ยายทวดก็กินเป็นบักหุ่งได้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
เออ
แซ่บขนาดละยายทวด
จะให้มันกิน
เด้อ มากินนำยายทวดพี่น้อง
ไปซื้อไปละ
ซื้อหยัง
เครื่องเหรอ
บ่ น้ำแข็งแน่นั่นเบิดเอาซะเมื่อวานนี่นะ
มีแต่น้ำแข็งบดอันนั้นน้ำถัง
เออ ก็มีน้ำแข็ง
บ่ได้เปื้อนได้ละยายเอาใส่
ใส่แต่ผักบ่ได้ใส่เนื้อ มันจะเป็นหยัง
แข็งบดถัง คนอ้วนจะจี้ก็จะกิน เย็นๆ วะ
เอาฉะนั้นอะไรเหลือ
เผ็ดเอา
ไว้มันเผ็ดเนี่ย
เอาแล้วเข้าไปเลย
แล้วบอกฟัง เผ็ดเผ็ดยังงมอยู่ มามา
มามา
หาก็ลงสองมือ เบิดเขาลักกันยังเอาเว้ากันอยู่ดิ
ไม่ยัง
นั่นละ
อยู่ในนั้น
เป๊ปซี่ขวดหนึ่งกับปีโป้สามอัน
มันไผลัก
แล้ว
จักแล้ว
บอกเฮามาดูมันไผลัก
จักสิว่าลัก
ตื่นมาเห็นแต่ฝากล้องโคมเปิดนั่งแง่งอยู่เอา
มื้อนี้หันเอาใส่ไว้เต็มเลยเด้อ
ยังว่าบอกอีนี่แหละ
สรพงษ์และเลาะเมื่อคืนนี่
มานำโตแม่นอ
มาน้ำแข็งมาใส่แล้ว
แม่นอ สรพงษ์มานำโตเมื่อคืนนี่
ขึ้นมาแล้วไหม
หัวยายทวดเลย
แต่ว่าเหรอ
หัวยายทวดก็ได้
แล้วเราได้ปูน
เทแล้วแล้วตะบะเทมออกใหม่
ให้รถ
ให้รถอะไร สามรถ 10 ล้อ
สามรถ 10 ล้อ
สามรถ 10 ล้อ สี่แพ็คนะ
ล้อละรถหนึ่ง 8 คิวบ่ หรือ 10
เขาบ่ได้ถามเรา
เทมา
ยายทวดกินเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง
ศาลาญาติเลย
ศาลาพักญาติ นั่นก็พักญาติตัว
ผักแขกนี่
ผักสด
ผักแขก
ผักญาติ
ผักสดก็อันน้อยข้างคุณบริษัท อันนี้ศาลาพักศพบอก
แซ่บๆ ฮาๆ คือเก่าพี่น้องพุ่นน่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะพี่น้อง จ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ